ค่ะ 4/1 นะคะ ในภาคเรียนนี้ครึ่งหลัง มกรากุมภาก็จะเป็นเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์ และภาคตัดกรวย สำหรับในช่วงแรกก็คงเป็นเรขาคณิตวิเคราะห์ก่อน นะคะเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยก็จะมี 7 เรื่อง นะ7เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือระยะทางระหว่างจุด 2 จุด หัวข้อที่ 2 จุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง หัวข้อที่ 3 ความชันของเส้นตรง หัวข้อที่ 4 เส้นขนาน หัวข้อที่ 5 เส้นตั้งฉาก แล้วก็หัวข้อที่ 6 เส้นตรงนะคะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 7 ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด ก่อนอื่นเลยเรื่องที่ 1 นะคะวันนี้ ก็คือระยะห่างระหว่างจุด 2 จุด ระยะห่างระหว่างจุด 2 จุด ทีนี้สัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะ P1 P1 นะคะแทนจำนวนจริง x 1แล้วก็ p 2แทนจำนวนจริง x 2ระยะทางระหว่างจุด p1 และ p2 จะเป็นค่าสมบูรณ์นะคะ p1 p2 อันนี้บนเส้นจำนวนนะคะบนเส้นจำนวนระยะห่างระหว่าง p1 กับ p2 นะคะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ p1 p2 หรือตัวนี้ มีขีดข้างบนนะคะระยะห่างระหว่าง p1 p2 จะเป็นค่าสมบูรณ์ของ x 1ลบ x 2ระยะทางมันไม่มีติดลบอยู่แล้วนะคะระยะทางทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกค่ะตัวอย่างแรกเนี่ยเป็นจุดที่ อยู่ ขนานกับแกน x กับขนานกับแกน y ดู AC ก่อนนะคะ AC เห็นไหมคะ A ถึง C คือจุดนี้ AC เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง AC ก็จะเป็นค่าสมบูรณ์ A เลขอะไรล่ะคะ6 4 6 แล้วก็ลบ9 6งั้นระยะห่างระหว่าง AC นะคะก็คือจากลบ9ถึง4นั่นเองนะลบ9ถึง4หรือไม่ก็4ถึงลบ9ก็จะเป็น4ลบด้วยลบ9ค่ะ ออกมามันก็จะเป็นเท่ากับ13หน่วย นะคะถ้าเป็น จุดซึ่งขนานกับแกน x นะคะ ก็เอาค่า x เนี่ยมาลบกันนะ4ลบด้วยลบ9หรือลบ9ลบ4ก็ได้แต่เป็นค่าสมบูรณ์นะคะต่อไป BD ค่ะ BD เห็นไหมลูก BD เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ BD เป็นเส้นตรงซึ่งขนาน กับแกน y นะคะถ้าขนานกับแกน y ก็เอา y ลบกันค่ะ7ลบ2ก็จะตอบ5หน่วย นะคะเดินจาก2ขึ้นไปหา7น่ะก็5หน่วย อันนี้เป็นส่วนที่มันขนานแกน x แล้วก็ขนานแกน y นะคะเอาค่าของ x ค่าของ y ลบกันหรือไม่ก็นับเอาก็ได้ค่ะว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ในส่วนของที่มันขนานแกน x ขนานแกน y นะคะทีนี้ถ้ามันไม่ขนานแกน x ไม่ขนานแกน y เราจะมีอีกสูตรนึงค่ะ นะคะ อันนี้ขนานแกน x แกน y นับเอาก็ได้ สูตรที่2นะคะ ถ้าขนานแกน x ขนานแกน y ก็เอาค่าเอามาลบกันได้เลย อันนี้ก็4ลบลบ9อันนี้ก็2ลบ7หรือ7ลบ2ก็ได้ ออกมาก็เป็นบวกอยู่ดีนะคะ ค่าสมบูรณ์ ต่อไป ต้องไปเร็วหน่อยลูก เพราะว่าภาคเรียนนี้ <laughs> ทีนี้ P1 P1 P2 นะคะ ที่มาไปหาอ่านเอาในหนังสือนะคะ ไม่มีที่มาของสูตรละบอกสูตรบอกทฤษฎีบทกันเลย จุด P1 คู่อันดับคือ x 1 y 1 P2 คู่อันดับคือ x 2 y 2เป็นจุดบนระนาบ ระนาบรู้จักนะคะ ระนาบคือแผ่นเรียบ อันนี้เราเรียนในระบบพิกัดฉากแกน x แกน y เท่านั้น ระยะห่างระหว่างจุด 2 จุดเราใช้ตัว d ค่ะ สัญลักษณ์แทนตัว d ก็จะเป็น square root x 2ลบ x 1ทั้งหมดกำลัง2บวก y 2ลบ y 1กำลัง2หรือจะเป็น x 1ลบ x 2ก็ได้นะคะ x 1ลบ x 2กำลัง2เพราะกำลัง2มันก็เป็นบวกเนาะ แล้วก็ y 1ลบ y 2กำลัง2 delta x delta x ส่วน delta y สูตรนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นนะคะ delta คือผลต่างนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างที่2ค่ะ AB นะคะ ระยะห่างระหว่าง AB ก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะคะ AB ก็จะเท่ากับ square root x ลบกันค่ะ1ลบลบ5 1ลบด้วยลบ5ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย7ลบ2ทั้งหมดกำลัง2 x ลบกันนะ1 1ลบด้วยลบ5นะ7ลบด้วย2ออกมาเป็นเท่าไหร่ เป็น square root 1ลบลบ5ได้6 6กำลัง2คือ36บวกเท่าไหร่เอ่ย7ลบ2ได้5กำลัง2 25 36บวก25ได้61ได้ square root 61อันนี้เป็นเส้นตรงซึ่งไม่ได้ขนานแกน x แล้วก็ไม่ได้หาขนานแกน y นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่3ให้หาพิกัดของจุด P บนแกน x บนแกน x เมื่ออยู่ห่างจุด P1 จุด P2 ระยะทางเท่ากัน โอเค เดี๋ยวลองสร้างภาพ อันนี้สร้างภาพนิดนึง <coughs> คร่าวๆนะคะ คร่าวๆ โอเค คร่าวๆนะลูก คร่าวมากเลยนะ <laughs> P1 x 1 y เป็นลบ2นะคะ P1 ลบ2ประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ จุด P1 ก็คือ1กับลบ2แล้วก็ P2 x เป็น3 y เป็น5 x เป็น3 y เป็น5ประมาณนี้แล้วกันเนาะ P2 x เป็น3 y เป็น5ไม่ได้ให้หาระยะห่างอันนี้นะคะ ไม่ได้ให้หาระยะนี้นะ ไม่ได้ให้หาระยะ P1 P2 นะคะ ให้หาระยะบนแกน x ให้จุด P นี่จุดนี้ค่ะ จุด P นี้ ซึ่งทำให้ ระยะนี้ กับระยะนี้ ยาวเท่ากันนี่ให้ระยะนี้กับระยะนี้เท่ากัน อันนี้คร่าวๆนะลูก โอเคค่ะ ที่ทำให้2ระยะนี้เท่ากัน ทีนี้จุดซึ่งอยู่บนแกน x จุดซึ่งอยู่บนแกน x พิกัดมันก็จะเป็น x กับ0นะคะ อันนี้คือแกน x เนาะ อันนี้คือแกน y เพราะฉะนั้นจุด P อยู่บนแกน x นี่จุดนี้ค่ะ จุด P อยู่นี่ อยู่บนแกน x พิกัดก็จะเป็น x 0 x 0 เพราะอยู่บนแกน x นะคะ พิกัดจำได้นะลูก x 0 x นี่ เท่าไหร่ไม่รู้ แต่อยู่บนแกน x แล้วก็ให้จุดนี้ค่ะ อยู่ห่างจากจุด P1 กับอยู่ห่างจากจุด P2 เป็นระยะเท่ากัน สัญลักษณ์นี้แปลว่าอีเส้นนี้เท่ากันค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า P ถึง P1 จะต้องเท่ากับ P ถึง P2 เนี่ย P ถึง P1 เท่ากับ P ถึง P2 เสร็จแล้วก็ใส่ค่าสูตรลงไป P ก็ x ลบ1เนาะ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย0ลบลบ2ก็0บวก2เลยเนาะ0ลบลบ2ก็คือ0บวก2ทั้งหมดกำลัง2นี่เท่ากับ นะคะจำสูตรดีๆนะคะระยะห่างระหว่างจุด2จุดซึ่งไม่ขนานแกน x ไม่ขนานแกน y x ลบกันยกกำลัง2บวก y ลบกันกำลัง2นะฮะสู่ x นี่ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็0ลบลบ2ก็คือ0บวก2ต่อไป square root p ถึง p 2ก็จะเป็น x ลบ3กำลัง2บวกด้วย0ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ครับ เสร็จแล้วก็ใช้ความรู้เรื่องของการแก้สมการ ใช้ความรู้เรื่องของการแก้สมการนะคะทำไงให้ square root หมดก็ยกกำลังสองสองข้างแอบยกในใจปุ๊บปุ๊บ square root หายไปก็ได้ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองบวก4เลยเนาะบวก4อันนี้ก็จะเป็น x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองบวก25บวก25โอเคค่ะแล้วเราก็จะแก้สมการนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ดีอันนี้แตกมาครับเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองบวกอีก4อันนี้ก็หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังก็2 3เป็น 6x บวกอีก9บวกอีก25ครับผมย้ายไปย้ายมาอันนี้หายไปก่อนตกนรกกันไปทั้งคู่ย้าย6ไปฝั่งนู้นก็จะเหลือ 4x เหลือ 4x เนาะ ย้าย6นี่ลบมาเป็นบวกอันนี้บวกกันได้5 5 5 5ลบ5ตัวนี้ เนาะเหลือ 20เหลือเป็น 29นี่เบ็ดเสร็จ พวกเราเก่งอยู่แล้วในการแก้สมการนะคะนี่กำลังสองสมมติแตกมาแตกมา x กำลังสองหายไปทั้งคู่ย้ายลบ 6x เป็นฝั่งนี้เป็นบวก 6x ลบ2บวก6ก็ 4x อันนี้บวกกันได้ 5 ย้ายมาลบกับตัวนี้ก็เหลือ 20 20บวก9ได้29 ย้าย 4 ไปหารตอบ 29 ส่วน 4 เพราะฉะนั้นพิกัดคืออะไร ตอบนะพิกัดของ P คือ ตอบ 29 ส่วน 4 กับ 0 เรียบร้อยครับผม เนาะตัวอย่างนี้ไปตัวอย่างที่ 4 อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ 10 นาที ตัวอย่างที่ 4เขาบอกว่ารถ2คันออกจากสี่แยกพร้อมกัน รถ2คันวิ่งออกจากสี่แยกพร้อมกันคันแรกมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือคันที่2ไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือกับทิศตะวันออกรถทั้งสองเล่นด้วยความเร็วคงที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วคงที่เหมือนกันเป๊ะผ่านไป3ชั่วโมงรถ2คันอยู่ห่างกันกี่กิโลเมตรโอเคจ้ะเราก็สร้างภาพเล็กน้อย สร้างภาพเล็กน้อยนะจ๊ะ ครับ แสดงว่ามันก็ต้องเท่ากันสิ ใช่ไหมใช่ไหม คันที่1คันที่2รถคันที่1ไปทางทิศไหนวะทิศเหนือ โอเคนี่ให้หาระยะนี้ค่ะ P1 แล้วก็ P2 นี่สี่แยก เบี้ยวมา <laughs> เบี้ยวไปตามทิศทางของครูเนาะโอเค ขึ้นไปนะคะอันนี้ขึ้นไปทางเหนืออันนี้ทางตะวันออก P1 P2 ค่ะ3ชั่วโมง ความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านไป3ชั่วโมง3 6 18แสดงว่า3ชั่วโมงได้ทาง120 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นพิกัดของ P2 มาทางนี้ก็120 0ขึ้นไปก็เอ้ยไม่ใช่0กับ120 0กับ120ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะหา P1 P2 ครับ square root นี่เลย square root นะคะ x ลบกัน0ลบ120กำลัง2 x ลบกันหานี่0นี่120 120มาจากตรงนี้เนาะชั่วโมงละ60 3ชั่วโมงก็120ขึ้นนะ120มาทางที่ตะวันออกก็120พิกัดก็เลยเป็น0 120กับ120 0อันนี้ก็จะเป็น120ลบ0ทั้งหมดกำลัง2ปึ๊บ นะคะก็เท่ากับ120ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ล่ะ12 2 144 144 0 0บวก144 0 0ได้648 0 0นะคะ648 0 0ประมาณก็กดเครื่องคิดเลขเอา 254.56 กิโลเมตรค่ะ อ๋อค่ะ
ไปตอนที่เขาเดี๋ยวเขาจะไปต่อ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยวน หาข้ามประเทศนี่ แล้วก็ใคร เกียรติอะไรเนี่ย
โอเค วันนี้เอาแค่ตัวอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดให้หนูลองทำดูค่ะ